ชานนท์ คนบ้าบอลสวัสดีครับ วิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันจันทร์ที่ 22 พฤษภาคม 2566 นะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลให้มาเลือกสรรกันอยู่ 3 คู่นะครับเป็นเกมพรีเมียร์ลีก 1 คู่ครับ ระหว่างนิวคาสเซิลเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนกันโชเซลา2 คู่ครับโรม่าเจอกับซาแรนิตาน่าแล้วก็เอมโปรีเจอกับยูเวนตุสนะครับวันนี้ 3 ตัวชัวร์แน่เราต้องรัวกันอย่างแน่นอนนะครับก่อนอื่นใครที่ชื่นชอบผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับใครที่รู้สึกว่าใช่ฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆให้มารับชมรับฟังเราจะไปด้วยกันไปได้ไกลอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะ ก่อนอื่นนะครับสรุปผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับเราวิเคราะห์ไปทั้งหมด5ตัวนะครับแล้วก็เป็นไปตามบทวิเคราะห์เนี่ยนะครับเกือบทั้งหมดเลยนะครับลีดไม่สามารถเอาชนะนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเสมอกับเวสต์แฮมได้นะโดนเวสต์แฮมกระทุ้งไปถึง3-1นะครับคู่นี้ผมคิดว่าน่าจะออกเสมอนะ ซึ่งลีดออกนำก่อนซะด้วยซ้ำนะครับแล้วก็โดนเวสต์แฮมกดไปถึง3ลูกรวดเลยนะครับส่วนไบรตันนะครับเกือบเสมอ 2-2 ซะด้วยซ้ำนะครับแต่มาได้ประตูในช่วงท้ายเกม3-1ก็ยังคงต้องลุ้น กันต่อไปในโซนผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะสำหรับไบรตันในการไปเล่นบอลถ้วยนะครับไบรตันลิเวอร์พูลเล่นยูโรป้าครับส่วนที่น่าจับตามองก็คงเป็นสเปอร์กับทางด้านแอสตันวิลล่านะครับ ส่วนซิตี้นะครับขนสำรองลงทั้งสนามเลยนะครับเอาชนะเชลซีไปได้ 1-0 ใน ช่วงครึ่งเวลาแรกเลยนะครับแล้วก็ม้วนเดียวจบเลยส่วนนาโปลีเจอกับอินเตอร์นะครับอินเตอร์มิลานโดนใบแดงฮะนาโปลีเลยกดไปถึง3-1ในช่วงท้ายเกมเหมือนกันแล้วก็เซบีย่ากับเรเบติสจบที่ผลเสมอจริงๆครับ0-0กินไปนะครับสำหรับคู่นี้นะก็ลุ่มๆดอนๆกันบ้างนะครับแต่ว่ายังคงเอาตัวรอดได้ดีนะดู ที่ผมเนี่ยนะครับจัดหนักทั้งคืนเลยนะเมื่อวานอยู่ไม่ได้นะครับอยู่ไม่ได้เลยนะบวกไป5ล้านกว่าบาทนะฮะโอ้โหก็ถือว่า ยังคง ชัดเจนกันดีเลยทีเดียวนะฮะสำหรับตัวนี้นะก็ <laughs> นะครับบางนั้นบางเกมนะครับผมนี่เล่นเกือบทุกตัวเลยนะฮะกดสดกันอยู่มีทั้งตัวโดนบ้างไม่โดนบ้างนี่นะครับตัวโดนก็ตั้งแต่กลางวันเลยนะครับแล้วก็มีไบตันนะที่โดนไปนะฮะผมกดต่ำไปนะนึกว่าจะจบแค่ 3-0 นะครับดัน นะฮะ ทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยยิงมาได้1ประตูนะครับส่วนเลสสเปเชียนะครับบินหนักๆก็บวกนะครับบินลบก็โดนกันบ้างนะดังนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับส่วนใหญ่เมื่อวานเนี่ยบินหนักบวกเกือบทั้งหมดเลยนะครับเลยทำให้บวก 500,000 กว่าบาทนะครับดังนั้นวันนี้เดี๋ยวมาลุยกันต่อนะครับใครที่อยากเล่นกับผมนะครับเดี๋ยวผม ยังไม่เปิดรับมีกลุ่มเกิมอะไรนะครับก็ดูผลงานกันไปก่อนนะครับถ้าใครไว้เนื้อเชื่อใจก็เดี๋ยวก็ลงมานะครับเล่นด้วยกันนะครับไปด้วยกันไปได้ไกลอยู่แล้วนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันจันทร์ครับปิดท้ายอาทิตย์ได้ดีนะรวมทั้งสิ้นเนี่ยนะครับผมนะฮะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับบวกนะครับยังคงอยู่ในแดนบวกกันอยู่เพื่อมาโดนบวกวันสุดท้ายแค่นั้นเองนะครับก็ถือว่าโอ้โหดูยอดเทิร์นฮะ2วันเนี่ย18-19 ล้านนะฮะคือผมคนมันเล่นจริงอะนะก็คนกดเล่นจริงๆนะครับก็ไปนะฮะลุยกันไปใครเราเป็น สิ่งนักเล่นอยู่แล้วนะครับถ้าใครเล่นคงจะรู้นะว่านะครับผมเล่นจริงๆ <laughs> ประมาณนั้นนะครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้ไปลุยกันว่าจะเป็นออกทางหน้าไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราไปนะครับไม่ก่อนอื่นละเอาไปนะครับวิเคราะห์บอลคู่แรกครับนิวคาสเซิลเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเวลา 2:00 นตามเวลาประเทศไทยนะครับก็จะเป็นเกม รองสุดท้ายสำหรับทั้งคู่นะครับเหมือนนิวคาสเซิลจะมีคิวเตะหรือเปล่าไม่น่าจะมีแล้วนะครับ ทั้งคู่เนี่ยนะครับ ลีดไม่ใช่นะครับนี่เดี๋ยวดูกันก่อนนะครับอยู่ในโซนหนีตายด้วยนะครับเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันนะครับตอนนี้อันดับตารางคะแนนนะครับลิเวอร์พูลนะครับนี่นะครับนิวคาสเซิลจะเตะคู่ที่นัดที่37นะครับแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้อยู่โซนหนีตายวันนี้ถ้าเลสเตอร์ซิตี้ชนะเนี่ยนะครับโอกาสพลิกขึ้นมานะครับอยู่อันดับที่17ดันเอเวอร์ตันลงไปเนี่ยมีโอกาสเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า head to head ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับ ผมมองว่าเลสเตอร์ก็ยังคงมีโอกาสนะแต่จะเอาตัวรอดในซีซั่นนี้ได้หรือไม่แต่ผมมองภาพรวมแล้วมันก็ยังคงยากกันอยู่นะครับเดี๋ยวต้องไปดูนะครับวิเคราะห์บอลคู่นี้นิวคาสเซิลครับต่อลูกควบนะครับไหลไปเป็นลูกครึ่งแล้วตอนนี้อยู่ในฟอร์มที่สวยสดงดงามจริงๆครับส่วนเลสเตอร์เละเทะนะครับสูงต่ำไปที่3ลูกไหลไปเป็น3ลูกควบนะครับอัตราการต่อรองเป็นต่อถึง5เท่าเลยก็ว่าได้ นะก็ถือว่าเกินนะครับจัดชัดเจนเลยจริงๆนะครับ5เท่ามีโอกาสให้เลือกกันนะครับทีมเยือนมีโอกาสมองอยู่เลยไกลๆนะครับลิบๆจากราคาที่ออกมานะครับนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่3นะครับเกมในบ้านชัดเจนครับแพ้เพียงแค่2เกมเท่านั้นจาก18เกมเลยนะครับชนะไปถึง11ฟอร์มสวยงามจริงๆครับส่วนเลสเตอร์ทั้งในบ้านและนอกบ้านพอกันนะครับแพ้นอกบ้านเนี่ยถึง12เกมนะครับก็ไม่ค่อยสู้ดีนัก10นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านชนะ5เสมอ1แพ้ไป4ครับแต่เป็น3เกมหลังที่นิวคาสเซิลเก็บชัยทางด้านของเลสเตอร์ทุกเกมแล้วก็กินราคาดันราคาทุกเกมด้วยนะเกมในบ้านของนิวคาสเซิลนะครับ2เกมหลังก็ต้องบอกว่ากินราคาไปทั้งหมดเลยและเกมนี้เนี่ยนิวคาสเซิลต่อค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับตามกลไกของสภาพทีมแล้วก็ฟอร์มนะตอนนี้นะครับนิวคาสเซิลเพิ่งกดไบรตันมา 4-1 นะครับโอ้โหยิงกันเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับในช่วงท้ายเวลากดไปถึง2ลูกนะครับไบรตันเสียสมาธิมากกว่านะครับจากเกมนัดที่แล้วนะถ้าผมมองดูจริงๆนะครับแดนเบิร์นนี่นะครับกองหลังหดไปในทีที่ทดเวลาครึ่งแรกนะครับส่วนอันเดฟนะครับทำเข้าประตูตัวเองนะ ฮะแล้วก็ นะครับคาลัมวิลสันรวมถึงโบโนกิมาเรสนะครับกดไปก็เละเทะครับสำหรับทางด้านของไบรตันในนัดก่อนหน้านี้ที่เจอกับนิวคาสเซิลนะฮะฟอร์มอาจจะทู่ๆไปบ้างนะครับสำหรับเกมเยือนนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในฟอร์มที่สวยงามจริงๆครับในบ้านก็ยังคงชัดเจนในเรื่องของราคากันด้วยนะครับส่วนทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้แพ้มา2เกมติดแล้วนะครับแพ้ฟูแล่มแล้วก็แพ้ให้กับลิเวอร์พูลถึง3เม็ดแบบขาดลอยเลยนะครับก็คือสู้ไม่ได้จริงๆนะฮะแล้วก็เกมเยือนห่วยแตกจริงๆครับ7นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะในลีกเนี่ยทำดีสุดเสมอลีดกับทางด้านของเบนฟอร์ดแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เป็นรองลูกควบแบบนี้ก็โดนทางด้านของแมนยูกดไปถึง3-0นะครับความเป็นไปได้มันค่อนข้างที่จะน้อยจริงๆครับสำหรับฟอร์มของเลสเตอร์นะตอนนี้นะครับในการเล่นราคาแบบนี้นิวคาสเซิลดันไม่ค่อยชอบราคาซะด้วยนะครับเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันว่าเกมนี้เนี่ยในสนามจะออกมาดีหรือไม่นะฮะก็นิวคาสเซิลจะเจอกับเชลซีครับในนัดถัดไปซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของอันดับตารางคะแนนแล้วนะครับสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลส่วนเลสเตอร์เจอกับเวสต์แฮมครับเวสต์แฮมนะครับตอนนี้เนี่ยเวสต์แฮม รอดตกชั้นอย่างแน่นอนรวมถึงบอลหมัดด้วยนะครับไม่น่าจะมีปัญหาใดๆแล้วนะครับทำได้แค่34แต้มดังนั้นอันดับตอนนี้เนี่ยเอเวอร์ตันลีดเลสเตอร์นะครับเป็น3ทีมมากกว่าที่ต้องหนีตกชั้นในนัดสุดท้ายเลยนะครับมีผลจริงๆนะฮะส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับแข่งกับแมนยูเท่านั้นเองครับว่าจะจบในตำแหน่งไหนนะฮะวันนี้ได้เล่นเกมที่37ก่อนค่อนข้างที่จะกดดันพอสมควรนะดังนั้นนะครับไปดูนักเตะกันนะครับใช้ชุดที่ดีที่สุดอยู่แล้วสำหรับนิวคาสเซิลครับอีชาร์คคาลัมวิลสันนะครับมิเกลไมลอนอันเดอร์สันกิมาเรสนะครับรวมถึงโจลิงตันที่โอ้โหดุดันจริงๆครับโจลิงตันนะช่วงเวลานี้นะแผงหลังก็เป็นโบทแมนชานะครับแดนเบิร์นแล้วก็ทริปเปียนะฮะผู้รักษาประตูนิกโป๊ปฮะ ส่วนทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับเจมี่วาร์ดี้นะฮะรวมถึงเตเลมันนะครับวิบานแมตเจมเมดิสันนะครับถ้าตัวนี้ไม่ได้ลงนี่จบเลยนะครับชูมาเรนดีดี้ครับอีวานนะครับแล้วก็ตัวหลักอื่นๆก็ยังคงอยู่ครบครับไม่มีปัญหาใดๆเรื่องนักเตะนะครับเจมส์จัสตินแล้วก็ นะครับโชชูแผงหลังก็มีการบาดเจ็บด้วยนะครับอีนาโชมีปัญหาบาดเจ็บผมคิดว่ามันไม่ใส่ใจจริงๆนะครับจากหน้าเสือประมาณนี้นะครับดังนั้นผมคิดว่าในเกมนี้ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลได้เปรียบในการเตะเกมในแรกก่อนนะครับแล้วผมมองว่าเกมรุกของนิวคาสเซิลถ้าใครดูจริงๆเนี่ยก็ยังคงจัดจ้านจริงๆครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอีชาร์กหรือว่าโจลิงตันนะครับมิเกลเอเมรอนหลายๆตัวเนี่ยนะครับที่เป็นขุมกำลังหลักข้อโชว์ฟอร์มได้ดีจริงๆครับบูโน่กิมาเรสเนี่ยนะครับซื้อมาคุ้มจริงๆครับสำหรับตัวนี้อีชาร์กอาจจะเจ็บบ้างเจ็บออดเจ็บแอดนิดนึงนะครับแต่ว่าด้วยรูปเกมของหลายๆเกมเนี่ยนะครับลากจากเกมลากเลื้อยริมเส้นนะครับก็สวยงามจริงๆฮะ จาคอบเมอร์ฟี่อาจจะมีการบาดเจ็บนะครับรวมถึงโจเซฟวิลล็อกด้วยรองซับหายไปหลายเกมแล้วนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่าขุมกำลังหลักที่เหลือเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้เสียกองหลังไปด้วยอย่างชูยอนชูนะครับ ดังนั้นผมมองว่าเกมนี้เป็นบอลบุกหน้าเดียวนะครับเลสเตอร์ก็หลังชนฝาเหมือนกัน นะครับแล้วก็ราคาไหลไปเป็นแบบนี้ด้วยผมมองว่าวันนี้เนี่ยนะครับมันก็ยังคงลุ้นกันอยู่นะถ้าความพูดถึงความสบายใจแล้วก็รูปเกมเนี่ยนิวคาสเซิลก็ยังคงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็พักหลังมาก็โชว์ฟอร์มได้ดีกับเลสเตอร์ด้วยดังนั้นเกมในวันนี้นะผมคิดว่า นิวคาสเซิลน่ะชนะชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะชนะเกินราคาได้ไหมนี่สิปัญหาเลยฮะถึงราคามันจะไหลไปแต่ว่าเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับคือมันอยู่ในช่วงที่จนต่อจริงๆแล้วยังคงมีโอกาสด้วยนะฮะโอกาสมันยังคงเปิดกว้างอ่ะ นะวันนี้ถ้านะครับเลสเตอร์ชนะเนี่ยนะครับผมคิดว่า ดันขึ้นมาอันดับที่17แล้วไปลุ้นกันนัดสุดท้ายฮะแต่ถ้าวันนี้แพ้ขึ้นมาเนี่ย ผมมองว่าปิดเกมของเลสเตอร์เลย นะครับปิดเวทีพรีเมียร์ลีกของเลสเตอร์เลยนะฮะเอเวอร์ตันเนี่ยจะรอดนะครับมันก็รอดมาในปีที่แล้วเหมือนกันครับดังนั้นเกมนี้ผมมองว่าเลสเตอร์ซิตี้มันหลังชนฝาจริงๆครับมันบังคับด้วยแล้วก็ราคามาเนี่ยนะครับไม่ให้เลือกเล่นเลสเตอร์เลยนะ ราคาพูออกมาเนี่ยครับคือว่ามันเป็นต่อไม่ให้เล่นเลสเตอร์เลยอ่ะเป็นต่อ5เท่าอย่างเงี้ยนะครับเสมอก็5เท่าคุณจะกดไหนอ่ะนะครับโอกาส2อันเนี่ยนะครับเย่าชนะกับเสมอเนี่ยมีโอกาสเท่ากันประมาณนี้ผมมองว่าแบบนั้นนะด้วยอาการเท่าของเย่าชนะเนี่ยนะครับดังนั้นมุมมองมันไม่ให้เลือกเล่นเลสเตอร์เลยอ่ะ แต่ผมคิดว่าเกมนี้นะครับความกดดันเนี่ยอยู่ที่เลสเตอร์จริงๆครับแล้วก็นิวคาสเซิลนะฮะเล่นแบบสบายๆนะครับเก็บตัวไปเล่นนัดสุดท้ายโชว์สวยๆในบ้านดีกว่านะฮะนิวคาสเซิลได้เล่นในบ้านไหมนะครับนัดสุดท้ายเนี่ย นะครับได้เล่นเกมเยือนไปเยือนเชลซีด้วยนะครับดังนั้นผมมองว่าเกมนี้เนี่ยด้วยรูปเกมเนี่ย นะครับ เลสเตอร์เนี่ยสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ผมคิดว่า มันต้องหลังชนฝาจริงๆแล้วนะครับอย่างน้อยรถบัสรถเบิร์ดอะไรก็ต้องเข้ามาแล้วนะครับนิวคาสเซิลบางนัดก็ทู่ๆไปเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างเจอกับลีดในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเจอเกมหนีตายก็จ้าละวันเหมือนกันนะครับดังนั้นเกมนี้ผมมองว่าเลสเตอร์สามารถดันราคาได้ฮะฟันธงไปที่เลสเตอร์นะครับหลังชนฝาจริงๆครับไม่มีทางเลือกแล้วฮะ คู่ถัดไปครับโรม่าเจอกับซาแรนิตาน่านะครับวันนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อว่านะครับโรม่าเนี่ย จะออกมาในบทไหนเหมือนกันนะฮะ จากอันดับตารางคะแนนแล้วเดี๋ยวเราคงต้องดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับไปวิเคราะห์กันคู่นี้นะครับโรม่าอยู่อันดับที่7นะครับ ถ้าเกมในวันนี้ชนะจะแซงอตาลันต้าขึ้นไปนะครับอยู่ในอันดับ 6 ไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็ต้องยอมรับว่าปีนี้เป็นปีคุณภาพของทางด้านกันโชเซเรียจริงๆครับยูเวนตุส ลาซิโอ อินเตอร์มิลานนะครับยังโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นจริงๆรวมถึงเอซีมิลานด้วยอตาลันต้าก็แย่งกันในโซนนี้นะครับทีมน้องใหม่อย่างน่าเซอร์ไพรส์อย่างมอนซ่าก็โดดขึ้นมานะตอนนี้นะครับซาแลนิตาน่าพักหลังมาฟอร์มก็ดีเหมือนกันนะครับอยู่อันดับที่35ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆเรื่องการหนีตกชั้นนะครับหนีตกชั้นก็ยังอยู่ในโซนถึงเลเช่แค่นั้นเองครับถึงอันดับ16นะรอดตกชั้นอย่างชัดเจนครับสำหรับซาแลนิตาน่านั้นนี้ความกดดันอยู่ที่โรม่าพอสมควรนะครับวันนี้ต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับเป็นต่อถึงประมาณ5เท่านะครับ แต่ว่าราคาเสมอเนี่ยนะครับทำไมถึงจ่ายน้อยจริงๆนะครับมีโอกาสจบเสมอเฉยเลยนะจ่าย3ไปปลายแบบนี้ราคาค่อนข้างที่จะลดหวบมานะครับ ก็ นะครับ เป็นต่อ5เท่าแต่ทางเลือกเนี่ยนะครับเลือกใจ 3.8 กับ 1.46 ดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยโรม่าก็ยังคงได้เปรียบเยอะจริงๆนะครับแต่ว่าราคาเสมอมันออกมาอาจจะไปติงๆนิดนึงนะครับสูงต่ำเบอร์2ลูกครึ่งฮะโรม่าอยู่อันดับที่7นะครับพยายามที่จะจบอันดับที่6ให้ได้นะครับซึ่งโจเซ่กับมูรินโญ่แต่ว่ามันมีประเด็นคือถ้าโรม่าได้แชมป์ไงนะครับโรม่าเข้าชิงยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับปีนี้มูรินโญ่เอาจริงๆนะส่วนซาแลนิตาน่าอยู่อันดับที่15นะครับ10นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านนะครับโรม่าชนะ3เสมอ4แพ้ไป3จบเกมเสมอซะส่วนใหญ่นะครับ2นัดล่าสุดก็เสมอกันด้วยแบบไร้สกอร์เลยนะครับเจ้าจืดนะฮะเนี่ยครับเสมอกันซะส่วนใหญ่แล้วก็โรม่าได้เล่นในบ้าน นะครับอ้าวนี่เกมของโรม่านะครับเดี๋ยวนะครับเจอกัน3นัดหลังสุดผมเบอร์แล้วนี่นะฮะเจอกัน3นัดหลังสุดโรม่าเก็บเรียบทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าในแง่ของราคาเนี่ยโรม่าเล่นในบ้านต่อลูกควบต่อลูกครึ่งควบ2เนี่ยแพ้ราคาไปนะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันดูว่าเกมนี้จะทำได้ดีเกินคาดเหมือนเดิมหรือไม่นะครับเกมของโรม่าครับในนัดล่าสุดเสมอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเรียบร้อยเข้ารอบชิงไปนะครับก่อนหน้านี้เสมอโบโลญญาด้วยนะครับโอ้โหฟอร์ม10นัดหลังสุดชนะ3เสมอ4แพ้ไป3ไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักนะครับออกหนักไปทางด้านเสมอแล้วก็ไม่ค่อยกินราคาด้วยนะครับสำหรับโรม่าส่วนเกมในบ้านค่อนข้างที่จะชัดเจนดีเหมือนกันครับสำหรับในซีซั่นนี้นะนัดล่าสุดก็ชนะเลเวอร์คูเซ่นครับเสมอครับแพ้อินเตอร์มิลานนะครับ ก่อนหน้านี้เก็บชัยเกือบทั้งหมดเลยแพ้กับซัสซูโลแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วนซาเลนิตาน่าเป็นทีมจอมเสมอนะครับเข้าที่แทนเลเช่นะจากเมื่อก่อนเลเช่เป็นทีมจอมเสมอนะครับดูนะครับเนี่ยครับเสมอเสมอมากันหมดผมไปเล่นนัดนี้ นัดที่เจอเอโปลีเนี่ยผมจำได้เลยผมเล่นซาแลนิตาน่าแล้วเป็นยังไงนะครับเละ นะครับจบเสมอแล้วนะนี่นะแล้วก็โดนไป2-1นะครับเสียราคาไปคู่เดียวนัดถัดมา ดันชนะอาตาลันตาด้วยนะครับเป็นทีมที่เซอร์ไพรส์พอสมควรผมเล่นนัดไหนโดนนัดนั้นอ่ะนะครับพูดอย่างนี้ดีกว่านะในการเล่นราคาแบบนี้ซาแลนิตาน่าทำได้ดีจริงๆนะครับส่วนโรม่าจะเจอกับฟิออเรนติน่าในวันที่ 27 นะครับแล้วก็ชิงนะครับยูโรป้ากับทางด้านของไซบีย่านะครับแล้วก็ปิดท้ายกับสเปเซียนะฮะส่วนซาแลนิตาน่าเจอกับอูดิเนเซ่และไคโมเนเซ่ผมคิดว่าตัวไอ ของโรม่าเนี่ยต้องคิดหนักเลยครับสำหรับโจเซ่มูรินโญ่ว่าจะต้องสลับสับเปลี่ยนนักเตะยังไงนะครับเพื่อประคองไปให้จบกับอีก2เกมที่เหลือนะฮะเกมนี้โอ้โหเกมเล็กด้วย นะครับ เดี๋ยวดูอันดับตารางคะแนนกันใหม่นะฮะ โรม่าเตะ35เกม36มันต้องเตะ38นะครับดังนั้นยังคงมีโอกาสลุ้นครับอีก 2-3 เกมนะครับ3เกม9แต้มเป็น68นะครับแต่ว่าอินเตอร์ ก็ยังคงเหลือกันอยู่นะครับมีโอกาสลุ้นจริงๆครับสำหรับทางด้านของโรม่าวันนี้ถ้าชนะนะครับเลื่อนขึ้นไปอยู่อันดับที่6แทนอาตาลันตานะครับมีส่วนฮะวันนี้มาในขุมกำลังหลักเลยนะครับแอมมี่อับราฮัมเบเรกินี่นะครับแล้วก็สบัคเคนนะตัวอื่นมีการบาดเจ็บไหมไม่มีครับแต่โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ rotation นักเตะกันบ้างเลยครับสำหรับทางด้านของโจเซ่มูรินโญ่นะครับซิเรสกี้นะครับคิสเซนเต้สเปนิโซราบอฟนะครับคิสมอริงเอเมเนสนะครับแมนชินี่รวมถึงปาทิซิโอนะครับผู้รักษาประตู ส่วนทางด้านของซาแลนิตาน่าก็เป็นตัวหลักตัวเดิมเลยนะครับแคนเดว่าเดี๋ยวครับเดียบี้นี่นะฮะเดียบนเดีย นะครับแล้วก็คูริบารีนะครับเวฮิน่านะครับบาราดิชนะครับก็ไม่น่ามีปัญหานักเตะด้วยนะครับตัวที่น่าจับตามองก็ยังคงเป็นกองหน้าเป้าสตาร์ดังกดไปแล้ว15ประตูครับพักหลังมาเนี่ยโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นจริงๆคุมเด่นกลางได้ดีนะสำหรับซาแลนิตาน่าบางนัดบางเกมนะครับเช่นเดียวกับโรม่าด้วยนะครับที่เกมลุกค่อนข้างที่จะดุดันพอสมควรนะครับมีตัวเลือกให้เปลี่ยนค่อนข้างเยอะด้วย นะครับ แล้วก็เกมในวันนี้เนี่ยผมมองว่าโรม่าได้เปรียบเยอะจริงๆนะครับได้เปรียบกันเยอะจริงๆแล้วก็ยังคงมองว่าเกมที่มันกดดันกว่าเนี่ยต้องอยู่ที่ฝั่งโรม่าแหละนะครับ ดังนั้นมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องในเรื่องของราคาด้วยนะครับบางสำนัก นะครับไหลลงเหลือ1ลูกแต่ผมคิดว่าเกมในบ้านของโรม่าก็ยังคงดุดันนะครับก็คงมองวิ่งไปตามหน้าเสือนะราคาพูที่ออกมาเสมอเนี่ยอาจจะมาหลอกๆนิดนึงนะผมมองว่าแต่ว่าเกมนี้ผมเชื่อว่าโรม่านะครับน่าจะชนะอยู่แล้ว1เม็ดนะฮะด้วยฟอร์มของนะตอนนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นกันด้วยนะครับดังนั้นคู่นี้ผมฟันธงไปที่โรม่าก็ยังคงดุดันในบ้านอยู่แล้วนะครับเจ้าชายหมาป่านะครับจัดกันไปครับกับที่โรม่าฮะ คู่ถัดสุดท้ายนะครับเอมโปรีเจอกับทางด้านของยูเวนตุสนะครับไม่น่าจะมีปัญหาแล้วสำหรับทั้งคู่นะครับอยู่รอดปลอดภัยนะในกับอีก2เกม3เกมที่เหลือนะครับวันนี้ยูเวนตุสบุกมาต่อครึ่งครบลูกครับได้เปรียบเยอะอยู่ชัดเจนนะครับก็ถือว่า ราคาที่ออกมาก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆสำหรับราคานี้นะฮะราคาพูที่ออกมาเป็นต่อ เกือบ3เท่านะฮะ ประมาณนั้นนะครับเกือบ3เท่าเกือบนะครับยังเหลื่อมๆกันอยู่แล้วก็ราคาเสมอจ่าย 3.5 นะครับดังนั้น นะครับ3เท่า 3.5 นะครับ ราคาเนี่ยส่งให้ทางด้านของยูเวนตุสพอสมควรนะครับคือผมทำไมไม่รู้ไม่ชอบเล่นยูเวนตุสว่ะนะครับแต่ผมไม่ชอบเล่นมันก็กินราคาเกือบทุกเกมเหมือนกัน นะครับเอมโปรีอันดับที่14ครับส่วนยูเว่อยู่อันดับที่2นะครับเกมเยือนเนี่ยชนะแค่8เกมจาก17เกมนะครับเสมอ3แพ้ไป6ส่วนเกมในบ้านของเอมโปรีเนี่ยเสมอไป4เกมนะครับเนี่ยฮะเป็นทีมจอมเสมอแต่ว่าเป็นในเกมเยือนนะฮะในบ้านก็ยังคงสู้ดีกันอยู่ชนะ7จาก17นะครับผลงานทั้งคู่เมื่อเจอกันครับแพ้ยูเวนตุสเกือบทั้งหมดเลยยูเวนตุสเคย แพ้ให้กับเอมโปรีแค่เกมเดียวปี2021ในเดือนสิงหาคมนะครับ นอกนั้นเก็บชัยเรียบเลยแต่ว่า2เกมล่าสุดนะครับยูเวนตุสเอาชนะไปได้ 4-0 แล้วก็ 3-2 แต่ว่านะครับโดนยูเวนตุสเนี่ยถล่มยับแล้วก็กินราคาไปด้วยนะครับไม่ค่อยสู้ดีนะครับสำหรับเอมโปรีในบ้านนะครับ6นัดหลังสุดไม่เคยชนะยูเวนตุสเลยนะครับแล้วก็กินราคาค่อนข้างยากด้วยนะเอมโปรีครับ3นัดหลังสุดเพิ่งดีมาครับเอาชนะโบโลญาซาแรนิตาน่ารวมถึงเสมอซามโดเรียนะครับเสมอท้ายเกมเสมอไอทีมตกชั้นนะครับลาซามตกชั้นเฉยเลยนะครับปีนี้นะ แล้วก็ ผมยังคงมองว่าเอมโปรีเนี่ยไม่ได้ที่จะมีอะไรดีขนาดนั้นนะครับก็ ตอนหลังๆมาก็มีแพ้มีเยอะกันหน่อยนะครับก่อนหน้านี้เป็นทีมจอมเสมอนะครับส่วนทางด้านของยูเวนตุสดีวันดีคืนเหมือนกันนะครับแพ้กับเซบีย่าในช่วงต่อเวลาเรียบร้อยนะครับก็นี่ครับก็ยังคงกินราคานะตรงนี้ต่อหูนะครับคือผมไม่ชอบเล่นยูเวนตุสเท่าไหร่ครับวันนั้นผมเล่นเคโมเนเซ่ผมก็กดเคโมเนเซ่ไปนะ มันเป็นทีมที่ผมไม่ชอบเล่นแต่มันดันชนะราคาได้ด้วยนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีเป๋ไง นะครับเพิ่งมาดีในช่วงหลังเองนะครับพยายามประคองตัวเองให้รอดปลอดภัยแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เกมเยือนเนี่ยครับก็ไม่ค่อยสู้ดีนักเหมือนกันครับสำหรับยูเวนตุสเล่นเกมเยือนนะไม่เคยต่อครึ่งครบลูกเลยนะครับ ก็ ทั้งคู่ครับไม่เหลือเกมใดๆแล้วนะครับเหลือแค่เกมในลีกเท่านั้นเองครับกับอีก2นัดเจอเวโรนาแล้วก็ลาซิโอครับแล้วก็ยูเวนตุสเจองานหนักเลยครับเอซีมิลานแล้วก็รวมถึงอูดิเนเซ่ด้วยนะครับวันนี้ตัวที่คิดว่าน่าจะขนลงมานะครับเป็นทางด้านของยูเวนตุสกันก่อนเลยแล้วกันครับวลาโฮวิชนะครับมิริกส์นะครับเปเรสแรบเบียสโคสตริกนะครับมิเรสตี้นี่นะครับบาร์เบอรี่รวมถึงแกตตี้บราเมอร์นะครับโรกินี่ผู้รักษาประตูเป็นเช็คเชสนี่นะครับดานิโรโดนแบนครับรวมถึง จาคอนซาโลด้วยนะครับมาเชชูเร่นะครับพอปกบาบาดเจ็บอีกแล้วนะครับฟาจิโอลี่ก็มีการบาดเจ็บนะครับความไม่พร้อมเนี่ยตกอยู่ทางด้านของยูเวนตุสพอสมควรนะครับแล้วก็ทางด้านของเจ้าบ้านครับเอมโปรีขาดไป1ตัวนะครับโทมัสโซนะครับเบซนี่นี่นะครับของหน้าเป้าก็ยังเป็นตัวหลักสำคัญครับอย่างคาปูโต้นะครับ นี่ครับคัมเบฮีนี่ตัวยิงเลยนะครับสำหรับในซีซั่นนี้แต่ก็ไม่ได้ยิงเยอะนะครับยิงแค่6ประตูเองนะครับวลาโฮวิชก็ยังคงน่าจับตามองครับวันนี้ถ้าพูดถึงขุมกำลังแล้วเนี่ยนะครับยูเวนตุสเสียหายอยู่หลายตำแหน่งเหมือนกันนะครับแต่เทียบเคียงแล้วตัวหลักตัวรุกก็ยังคงดุดันอันตรายกว่าทางด้านของเอมโปลีอย่างชัดเจนอย่างวลาโฮวิชนะครับรวมถึงมิริกที่นะครับได้สลับสับเปลี่ยนมาเป็น super sub เป็นประจำอยู่แล้วสำหรับตัวนี้นะครับแผงกลางก็เป็นแลบเบียดอะไรแบบนี้นะครับตัวที่น่าจับตามองก็เป็นคาเมฮีกับคาปูโต้กันนั่นเองครับสำหรับทางด้านของเอมโปรีนะนี่นะครับเอมโปรีไม่มีปัญหาใดๆแล้วนะครับไม่ต้องลุ้นอะไรส่วนทางด้านของ ยูเวนตุสลาซิโอรวมถึงโอ้โหอินเตอร์มิลานผมคิดว่าห่าง5แต้มกับอีก3เกมมันก็ยังคงมีโอกาสเป็นไปได้นะครับวันนี้ถ้ายูเวนตุสสะดุดเนี่ยเสียหายพอสมควร นะครับก็จะมี70แต้มนี่นะครับลุ้นที่3ที่4แต่ผมคิดว่าโอกาสเปิดกว้างจริงๆในการจบอันดับที่2นะครับดังนั้นไม่น่าจะมีปัญหาใดๆแล้วนะครับอินเตอร์เมื่อคืนก็สะดุดกับนาโปลีด้วยไงนะดังนั้นผมมองว่าเกมนี้เนี่ยนะครับยูเวนตุสก็ยังคงตุ้ยขุมกำลังหลักผู้เล่นก็ยังคงจัดจ้านกว่าอยู่แล้วนะครับราคามันไหลไหมก็ไม่น่าที่จะไหลสักเท่าไหร่นะฮะก็ยังคงอยู่ในช่วงที่รับได้นะครับดังนั้นวันนี้ผมคิดว่าราคาที่เปิดออกมายูเวนตุสมีหูหนึ่งให้เลือกอยู่แล้วนะครับไปรอหู2แล้วกันนะฮะไปรอหูอีกข้างหนึ่งดังนั้นคู่นี้ยังคงชัดเจนอยู่ที่ยูเวนตุสแล้วกัน นะครับคู่สุดท้ายแบบนี้ได้เปรียบเยอะพอสมควรเลยนะครับอังเคลดิมาเรียอาจจะลงมา support ในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับเพราะเนื่องจากผมว่านักเตะเก่าๆแล้วหลังๆมันก็ค่อนคงจะหมดแรงกันบ้างนะครับก็คงไม่ฟิตลงเล่นถึง90 นาทีนะครับผลนักเตะหนุ่มๆลงกันมากแค่นั้นเองนะครับดังนั้นวันนี้3ตัวชัวร์แน่ครับผมชอบเลสเตอร์นะครับชอบโรม่าแล้วก็ชอบทางด้านของยูเวนตุสนะครับทีมต่อทั้งหมดเลยนะสำหรับการโชว์เซเรียอานะครับหวังว่าวันนี้จะทำเงินให้ทุกท่านทุกคนนะครับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย นะครับความคิดเห็นนะครับหรือว่าข้อมูลในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวของผมที่ใส่ลงไปนะครับใครที่ชื่นชอบหรือไม่ชอบจุดไหนสามารถติติงกันเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นด้วยกันนะครับไปได้ไกลอย่างแน่นอนสำหรับใครที่ติดตามกันอยู่นะครับหวังว่าวันนี้นะครับจะทำเงินให้ทุกท่านทุกคนได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราก็มาลุยกันว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปนะครับก็วันนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ร่ำร่ำรวยรวยเฮงกับค่ำคืนวันจันทร์นะครับสวัสดีครับผม